เบิ่งวิธีการเอารถขึ้นจากขี้ตม เบิ่งวิธีนี้มันสิได้ผลบ่ ก็ต้องเอารถหนักมาชนท้ายให้มันขึ้น เอาเบิ่งดูจ้า เบิ่ง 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 เบิ่งของวิธีนี้เบิ่งดู มันสิได้ผลบ่ มาเบิ่ง เบิ่งวิธีการ รถติดตม นู้เขาใช้วิธีการเอารถหนักมาดันรถเปล่าที่มันติดตมจะขึ้นบ่นี่ อ้าว อ้าว โอ้ ทำงานอุปสรรคหลายขนาด อ้าว อ้าว ถ้าบ่ได้อีหลีก็ต้องใส่แมคโครละ อ้าว ก็ก้นมาส้นท้ายกันเล่นซื่อติเดี๋ยวนี้ สรุปบ่ได้ คือสิว่าพ้นแมคโครแล้วรุ่นนี้ นี่ล่ะค่ะ ปัญหาและอุปสรรคของการทำงานก็คือ ดิน พื้นดิน <laughs> มันอยู่ตรงกลางระหว่างที่มันเฮ็ดนา ที่นี่น้ำมันก็ซึมเข้ามา มันเฮ็ดให้ดินบ่แห้ง แล้วทีนี้การวิ่งของรถนี่ก็ลำบากแน่ สรุปแล้วไม่ได้จ้า ต้องรอรถแมคโครแล้ว เอา เอา เอาไป จัดไป โอ้ย เดี๋ยวก็พังกันซื่อๆ พอซะ เดี๋ยวฮ้องไอ้บอยมาขอเอาให้ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเอาแมคโครมาดึงเอา พอ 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 มันสิพัง